ล่าสุดครับคุณผู้ฟังการมาของ 2 แม่ทัพภาคคนใหม่ทั้งทัพภาคที่ 1 และทัพภาคที่ 2 ท่านเป็นใครกันบ้าง ใครบู๊ใครบุ๋นประสบการณ์แต่ละท่านเป็นอย่างไร และใครจะมาคุมกระทรวงกลาโหม เก้าอี้ที่ถือว่าร้อนที่สุดภายใต้รัฐบาลของนายกหนูอนุทินชาญวีรกุล ทั้งหมดในคลิปนี้ ขอเริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยครับ การปรับทัพชายแดนกับแม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่ที่ได้รับการโปรดเกล้าพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์หรือรองเติง มารับไม้ต่อจากแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพาดกลาง ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้
ท่านรองเติ่งนี่เติบโตมากับพื้นที่ชายแดนโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ท่านเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดโดยกำเนิด เรียกได้ว่าเป็นลูกอีสานใต้ขนาดแท้ เส้นทางราชการของท่านก็เติบโตอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาตลอดชีวิตทำให้มีความเข้าใจในพื้นที่ ปัญหา และวัฒนธรรมของอีสานใต้แบบที่หาใครเทียบได้ยากจริง ๆ ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 26 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 37 ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบันอย่างพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์และพลโทบุญสินพาดกลาง อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ที่เพิ่งเกษียณไปนี่เอง
อ๋อ
เส้นทางอาชีพของท่านนี้ก็ชัดเจนมากว่าเกิดมาเพื่อภารกิจชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะเลย เคยเป็นท่านผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 16 ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 และที่สำคัญที่สุดคือตำแหน่ง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ซึ่งเป็นหน่วยที่รับผิดชอบชายแดนอีสานใต้โดยตรงเลย ก่อนจะขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพภาคที่ 2 ในปี 2566 ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นรองแม่ทัพที่มีอาวุโสสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งฝีมือล้วนๆเลยแหละครับ
แล้ววีรกรรมที่เขาเล่าลือกันล่ะคะ ที่ว่าท่านเป็นนายทหารสายบู๊ตัวจริงเสียงจริง
โอ้โห เรื่องนี้ต้องย้อนไปเมื่อสมัยที่ท่านยังเป็นผู้พันเติง ตอนนั้นท่านนำกำลังทหารไทยเข้าผลักดันทหารเขมรที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ปราสาทคนาจังหวัดสุรินทร์ ท่านกับลูกน้องอีกคนลุยฝ่าแนวกับระเบิดที่ทหารเขมรวางดักไว้ด้วยตัวเองเลย พอผลักดันเสร็จก็เจอกับระเบิดหมายเอี่ยม 42 ลูกที่พวกนั้นมันแอบมาวางไว้อีก นี่แหละครับเครื่องยืนยันความเป็นผู้นำที่พร้อมลุย พร้อมเสี่ยงตายไปกับลูกน้องในสนามรบของจริง ในวิกฤตชายแดนรอบล่าสุดเนี่ยท่านก็ไปบัญชาการอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า คุมสถานการณ์แบบใกล้ชิดติดขอบสนามเลย บุคลิกท่านเนี่ยพร้อมประชาดาบไม่ต่างจากแม่ทัพคนก่อนเลย
ถึงว่าทำไมกองทัพถึงเลือกท่านขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่2
ใช่เลย แต่จริงๆ มันก็มีอะไรมากกว่านั้นครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องของความอาวุโส ท่านเป็นรองแม่ทัพภาคอาวุโสอันดับหนึ่งอยู่แล้ว การแต่งตั้งครั้งนี้ก็เป็นไปตามธรรมเนียมที่ถูกต้อง แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ความเชี่ยวชาญในพื้นที่ที่หาตัวจับยากจริง ๆ แหล่งข่าวสายทหารวิเคราะห์ตรงกันว่า ท่านรู้ลึกรู้จริงในปัญหาของอีสานใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนและเปราะบางมาก กองทัพกำลังเอาคนที่เชี่ยวชาญตัวจริงมาแก้ปัญหาที่ถูกจุด และแน่นอนว่าการเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับผบ.ทบ.ก็ทำให้การประสานงานมันราบรื่น
ท่านเนี่ยสายบู๊ตัวจริงเลยนะคะ
ความสุดยอดมันอยู่ตรงนี้ครับ รองเติงไม่ได้แค่เป็นสายบู๊อย่างเดียวนะครับ ท่านยังเป็นสายบุ๋นตัวจริงด้วย ในมุมของสายบู๊เราเห็นกันแล้วจากวีรกรรมปี 2551 ความเด็ดขาดในสนามรบ ส่วนอีกมุมก็คือสายบุ๋น ท่านเป็นหนึ่งในทีมเจรจาของประเทศไทยในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC กับเขมรมาตลอด เคยไปประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ JBC ถึงกรุงพนมเปญมาแล้ว แถมยังเคยทำหน้าที่นำคณะผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติลงพื้นที่พิพาทด้วย ท่านไม่ใช่แค่นักรบ แต่เป็นนักยุทธศาสตร์และนักการทูตในคนเดียวกัน ซึ่งเหมาะที่สุดกับสงครามยุคใหม่ที่ต้องใช้ทั้งกำลังทหาร และการเจรจาควบคู่กันไป ฉะนั้นภายใต้การนำของท่าน เราน่าจะได้เห็นการจัดการชายแดนอีสานใต้ที่หนักแน่น เด็ดขาด แต่ก็มีความยืดหยุ่นและเฉียบคมทางยุทธวิธีมากขึ้นแน่นอนครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เรามาดูที่ภาคตะวันออกกันบ้างเห็นว่ากองทัพภาคที่ 1 ก็ได้แม่ทัพภาคคนใหม่เหมือนกัน
ใช่แล้วครับ แม่ทัพภาคที่ 1 คนใหม่ก็คือแม่ทัพไก่ ท่านเนี่ยสายตรงบูรพาพยัคฆ์ของแท้ มาจากพื้นที่สระแก้วโดยตรงเลย ท่านเติบโตมาจากกรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ ซึ่งเป็นหัวใจของบูรพาพยัคฆ์และเป็นหน่วยที่คุมพื้นที่ชายแดนตรงจุดปะทะที่บ้านหนองจานพอดีเป๊ะ ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 28 แล้วก็วนเวียนอยู่กับการคุมกำลังสำคัญ ทั้งผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ รองแม่ทัพภาคที่ 1 และแม่ทัพน้อยที่ 1
ค่ะ
แล้วการที่ท่านต้องมาเป็นแม่ทัพภาคที่1เนี่ยนะก็เพื่อดับไฟร้อนที่บ้านหนองจาน เพราะสถานการณ์มันคุกรุ่นมาก ฝ่ายเขมรส่งคนมายั่วยุก่อกวนลวดหนามเราทุกวัน และแม่ทัพคนก่อนคือพลโทอมฤตบุญสุยา ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่ามีท่าทีอ่อนเกินไป โดยเฉพาะประเด็นที่ทหารเราไปวางแนวรั้วไม่สุดเขตแดน จนเหมือนเรายอมเสียดินแดนให้เขมรไปฟรีๆซึ่งตอนนี้พลโทอมฤตก็ได้ย้ายตำแหน่งไปเป็นผช.ผบ.ทบ.แล้ว ดังนั้นเนี่ยการส่งแม่ทัพไก่ ซึ่งเป็นคนที่รู้พื้นที่ตรงนั้นทุกตารางนิ้วเข้ามา ก็เหมือนกับการส่งมือปราบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางลงไปแก้ปัญหาโดยตรงเลย
เป็นคนที่ใช่ในพื้นที่ที่ใช่จริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วการรับมือเขมรของท่านเนี่ยสมกับเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะพื้นที่ของจริงเลย ท่านรู้ลึกรู้จริง เข้าใจยุทธวิธีโลกมนุษย์ที่เขมรชอบใช้ การเอาคนมาป่วนข้างหน้าแล้วทหารตัวเองอยู่ข้างหลัง ท่านก็รู้ว่าจะต้องรับมือยังไงไม่ให้บานปลาย แต่ก็ไม่ยอมเสียอธิปไตยแม้แต่นิ้วเดียว แล้วมันยังมีมิติเรื่องอำนาจในกองทัพด้วย การผลักดันพลโทวรยศซึ่งเป็นทท 28 ขึ้นมา ก็เป็นการเปิดทางให้รุ่น 28 ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญ และเป็นการปั้นแม่ทัพไก่ให้เป็นแคนดิเดต ชิงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในอนาคตด้วย คาดกันว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 1 แค่ปีเดียวเท่านั้น ก่อนจะขยับขึ้นลาย 5 เสือทบในปีหน้า ผลงานที่บ้านหนองจานนี่แหละคือบทพิสูจน์สำคัญเลย
อื มาต่อกันที่การเมืองบ้านเรากันบ้างค่ะ การที่เราได้นายกหนู อนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกคนที่ 32 เนี่ย หลายฝ่ายก็จับตามองค่ะว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตำแหน่งนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะการจะบริหารความสัมพันธ์กับกองทัพให้ราบรื่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างแนวทางด้านความมั่นคงของอนุทินจากตอนที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยเขามีแนวคิดชัดเจน คือมหาดไทยเป็นบ้าน ทหารเป็นรั้ว เขาจะเน้นแค่ฝ่ายพลเรือน โดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดทำหน้าที่สนับสนุนภารกิจของทหาร ดูแลเรื่องการส่งกำลังบำรุง โรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักพิง ส่วนเรื่องการเจรจาข้ามแดน ก็จะเน้นไปที่ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้าขายและการปราบปรามยาเสพติด ส่วนตัวเต็งที่จะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลอนุทินเนี่ย คนแรกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
โอ้โห แต่ประวัติของธรรมนัสก็มีประเด็นเยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องยศทหาร วุฒิการศึกษา หรือคดีในต่างประเทศ
นั่นแหละปัญหาใหญ่เลยครับ แต่จุดแข็งที่สุดของธรรมนัสคืออำนาจต่อรองทางการเมือง ท่านคุมเสียงสสในมือจำนวนมาก เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ในการจัดตั้งรัฐบาล มีทักษะการประสานงานสูง จนเคยถูกเรียกว่าเป็นคนเลี้ยงลิงที่ต้องคอยแจกกล้วย แถมยังเป็นศิษย์เก่าเตรียมทหารรุ่นที่ 25 ด้วย ก็พอจะมีเครือข่ายในกองทัพอยู่บ้าง
จุดอ่อนล่ะคะ
จุดอ่อนในเรื่องใหญ่เลยครับ ประวัติในอดีตเคยทำให้ธรรมนัสถูกสกัดไม่ให้ได้ตำแหน่งสำคัญด้านความมั่นคงมาแล้ว การแต่งตั้งอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงกับผู้นำระดับสูงในกองทัพได้เลย ดังนั้นเนี่ยที่เป็นไปได้มากที่สุด คือนายอนุทินอาจจะยกเก้าอี้กลาโหม ให้เป็นโควต้าของพรรคกล้าธรรมะ แต่ตัวธรรมนัสเองอาจจะเลือกไปนั่งกระทรวงอื่นที่ถนัดกว่าและมีปัญหาน้อยกว่า อย่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เคยนั่งมาแล้ว ส่วนแคนดิเดตคนที่สองนี่มาจากสายอำนาจเก่า บ้านป่ารอยต่อของบิ๊กป้อมเลย นั่นก็คือบิ๊กนัทหรือพลเอกณัฐอินทรเจริญ
อดีตปลัดกระทรวงกลาโหม และเป็นน้องรักของบิ๊กป้อมเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือตัวแทนจากกลุ่มอำนาจเดิมโดยตรง จุดแข็งของท่านคือการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มอนุรักษ์นิยม และการันตีความต่อเนื่องของนโยบาย ถ้าแต่งตั้งท่านเนี่ยก็เหมือนว่ารัฐบาลใหม่ยังคงให้เกียรติกลุ่มอำนาจเก่าอยู่ แต่จุดอ่อนก็คือภาพลักษณ์ท่านมันผูกติดอยู่กับรัฐบาลทหารชุดที่แล้ว ซึ่งมันจะขัดกับรัฐบาลใหม่ที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ของรัฐบาลพลเรือน และมาถึงตัวเลือกที่ 3 ซึ่งหลายคนจับตามองมากที่สุด นั่นคือบิ๊กไก่พลเอกสุพจน์มาลานิยม
คนนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
โปรไฟล์นี้ต้องบอกว่าไร้ที่ติจริงๆครับ ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 22 เป็นวีรบุรุษจากสมรภูมิบ้านร่มเกล้า ได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญมาแล้ว จบการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกทั้งของไทยและของสหรัฐอเมริกา เคยเป็นตำแหน่งสำคัญอย่างเสนาธิการทหาร และเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ท่านเคยทำงานใกล้ชิดกับนายอนุทินมาแล้วในศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ทำให้มีความคุ้นเคยและไว้วางใจกันเป็นอย่างดี ท่านจึงเป็นตัวเลือกแบบ safe hand ที่น่าจะได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย โดยเฉพาะจากกองทัพ
ตัวเลือกนี่หลากหลายมากเลยค่ะ แล้วเรื่องที่ลือกันหนาหูอย่างโควต้ากลางนี่มันยังไงคะ
โควต้ากลางนี่มันมีความเป็นไปได้สูงมากครับ มันคือกลไกที่ใช้กันบ่อยในการเมืองไทย คือตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมจะไม่ใช่โควต้าของพรรคการเมืองไหนเลย แต่นายกรัฐมนตรีจะไปปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่ในฝ่ายความมั่นคง และกลุ่มอำนาจอนุรักษ์นิยม เพื่อเลือกอดีตนายทหารระดับสูงที่เกษียณไปแล้ว และเป็นที่ยอมรับเข้ามาทำหน้าที่ ข้อดีของวิธีนี้คือมันช่วยลดแรงเสียดทานทางการเมืองได้เยอะมากทำให้กองทัพรู้สึกมั่นใจว่ากระทรวงของเขาไม่ได้ถูกนักการเมืองเข้ามาแทรกแซง และยังทำให้นายกได้คนที่กองทัพให้ความเคารพมาช่วยประสานงานได้
ดูแล้วจากทั้งหมดนี้ใครจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดคะ
ผมคิดว่าถ้าให้วิเคราะห์ตามยุทธศาสตร์ แม้ธรรมนัสจะมีอำนาจต่อรองสูง และพลเอกณัฐจะมี backup ดี แต่ตัวเลือกที่ดูจะสมเหตุสมผลและสร้างปัญหาน้อยที่สุดสำหรับรัฐบาลนายอนุทินก็คือ การเลือกพลเอกสุพจน์มาลานิยม หรือบุคคลที่มีโปรไฟล์ใกล้เคียงกัน ผ่านกลไกโควต้ากลาง เพราะมันจะช่วยเริ่มต้นรัฐบาลได้อย่างราบรื่นที่สุด ได้คนที่ทำงานเป็น มีความเป็นมืออาชีพสูงสุด และที่สำคัญคือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกองทัพได้ทันที แต่ถ้าหากผลออกมาเป็นรัฐมนตรีสายการเมืองจ๋าๆที่อาจจะเข้ามาแทรกแซงเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง มันก็จะเกิดความขัดแย้งกับแม่ทัพภาคที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อชาติ และอาจบั่นทอนประสิทธิภาพในการปกป้องอธิปไตยที่ชายแดนไทยได้ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและมิ้นสวัสดีครับ